บัดนี้วันที่20กรกฎาคม2518เป็นครั้งที่8 1ที่ข้าพเจ้านางเปริดา a สัตตาบริพันธ์ฟิสบุกปรินดาบุสรา,านน์ขอถาวายเสียงสวดส,สัทยาสูตรพระประหลิตและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะบทสวดในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน หนึ่งบทกาพ ides, lers, ระตนะไดอรหังสัมมาสัมพุทโธพะควาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพะควตาธโมธรรมังนิมัสสังิสุปฏิปันโนพะควะโตสาวะกสังโคสังคังนะมาสสองบทสวดพระภัยบีพิณาอรหังส like ัมมาสัมพุทโธสุจีรังปรินิพุโตคุเอหิธารามาโนธานิปารมีหิจติสติยาวะชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังคังสารังคโตภูเชมิราตานตยังธรรมังจารามิโสตินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักรกวาเรสุอัตราคาัจฉันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชารรสัสสุนันตุสักะมุข,ขทงรรังสักขีกาเมจารูปีคิริศิคราตเตจันตาริเควิมาณีทีเปรตถจะคามีตรุวะนาคาหานีเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจย,ยันตุเทวาชลทละวิสเมยาาขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวัจานัง สาธ่าวูมีสุนันตุธรรมสวนาการลอยามพัทันตาธรรมสวนาการลอยามพัทันตาธรรมสวนาการลอยามพัทันตาสี่บทสวดปุพพะภาคะนมากานะโมตัสสะภะคะวัตตุรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวัตตุรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวัตตุรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดใจสรณคมนัปาทาพุทธังสารณังกระฉามิธรรมังสารณังกระฉามิสังฆังสารณังกระฉามิตุติยมปีพุทธังสารณังกระฉามิตุติยมปีธรรมังสารณังกระฉามิตุติยมปีสังฆังสารณังกระฉามิตัดยามปีพุทธังสารณังกระฉามิตัดยามปีธรรมังสารณังกระฉามิตัดยามปีสังฆังสารณังกระฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญยัง พุทโธมีสันนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีหูตุสัพพทานาทีมีสนนังอัญยังธรรมมีสนนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีหูตุสัพพทานาทีมีสนนังอัญยังสังโฆมีสันังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีหูตุสัพพทาเจตปุสวติรัตนาปา ปะนามะคาถาพูทางนั้นมีรัตนภูตสรีระชิตตังธรรมนั้นมีรัตนภูตวิสุทธิสารังรสคังนั้นมีรัตนภูตสุสีรทชิฐิเอตังนั้นมีธิรัตนางรัตนตายะหังสัมมาสัมโมสริตตาวัตถุวิเศษสะพูตังอัญโยยานยุตตคุณะโยคะวะสปาวัตตังอสุมิตายมิปีตถิวัฏยถาติทันเตเอกลางวินาตทิตาเรสามารถสัมภเวนะโลเก กะทาจิจจิเรนจ่ปาตุภูตังคัมพียาคัมพีระยานวิสายางังอติทุตสะสัตถังวินยูหิปันทิตาชาเนหิวิชัญยะรูปังโลกมัมโลกมัลกมหิเกหิจิกะถันจุประรพานียงังเกสันจีสุตุวิทิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะวชนะตายะสุวิส,วสุตัมปิสมุป,ปัสสะตาังมนาสีสุทธะสุทธะปัสสาทฐานัง ปุญญทิกานามสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาภมุจจะนามุขะสารานังคตานังปูชาระหิสุประมังอภิปูชาเนยังนิพานาสัจจิกิริยายุปะสะนิสยยัตถังสัมมาจิเลสาม,มาละโสทนะสิทธิยาจะสาธูหิอัตถกุสเลหกปะเส е วานียังปานีหิจาปิสาราน,าาานังขมะนิยมีวะตัสมาหิตังติรัตาังรัตนะต รัตนังค่าต่ำหะรัตตินที่วังคณะเนสุนามัส,สมานาปูเชมะจาปีสสะตังสุปะณะสุปะสันนจิตตาตัฏฐานุปาลิิจาริยาสธารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกตนะสุขีพระวมุเตเชนะตัสตสะจัสสทาปีสุวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินะยัมหิ ปะมาณะภูโตโลกุตลาภิสัมโยนิยโตสุโฉชังตัสโสปณนิสยยจายะยะายัมปีหตุวัตถุตาเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโร 8. นามาการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหามลาปะัดโทสามังวะพุทโสุขโตวิมุตโต,ม,ตโมาราสาปาสาวินิโมจาย,ยันโตปาเปสิกเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีรสานามามิโลกัสานาถนจาวินายักันจัก ตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสิโลกัสวิสุทธิมักคังนิยานิโคธรรมะทาระสะทารีสาตาวะโหสันติการสุจินโนธรรมังวันตังศิรสานามิโมหะปทาลังอุปัสสันตทาหังตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาสเมนตุสัตธรรม มเะเสนาสุขตา,ตานุโคโยโลกาสัพปาปูปากีเลสเชตาสันตโตสยางสันตินิโยชกูจักสวากขาตธรรมังวิตติตังกรโรติสังคังวัันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีละทิถิงิตันเตชะสาเตชะยะสิทธิหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุก้าบทส่วนนโมการะอัตกะคาถานโมอารหัตสัมมาสัมพุทธสานะมะเหสิโนนโมอุตตมะธรรมะสสวากขาตาเสวะเตนิธานโมูลม,มหาสัง คัตสาปิวิสุทธิสีละทิฏฐินุนโมโอมตาตยารัตสารัตานาตยศสสาธสุกังนโมโอมากาตีตาสาตาสาวัตถุตายสาปินโมกาลปภเวนะวิคัตฉันตุอุปัฏฐวานโมการานุภเวนะสุวัตถิโหตุสัพพานโมกาลสาเตชินาวิธิมหิโหมิเตชาวาสิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัม,มสุตังเอกังสมัยยงังภะควาสกเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาภิขุสังเคนะ สัตถิงปัญจามตเตหิพิคุสตหิสภีหิวะราหันตหิทัสหิจารุกทะทตุูหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภักขวันตังทัศนายพิคุสังคันจะอาทโคจะตุนังสุทธาวาสกัยิกนังเทวานางเอตาทโหสิอายังโขภักขวาสกเกสุวิหะรติกาปิลวะวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตถิงปัญจามาเตหิพิคุสตหิสภเหิวะรหันเตหิตัสหิจารุกะทตุูหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติ พักวันตังทัศนายภิขุสังคันจะยานูนะไมยมปีเยนะพักกวาเตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพักควาโตสันติเกปปจิกาคาถาภาเสยามาติอัตโกตาเทวตาสยยถาปีนามะพระวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาภาหังสัมินเชยะอวะมีวัสุทาวาศสสุทีวีสุอันตรหิตาพักกวาโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาพักวันตังอภิวาตทตวาเอกามัตังอัฐังสุเอกามัตังทิตาโกเอกา เทวตาภควโตสันติเกยมังคตังอภาสีมหาสมายุปวานสัมิงเทวกายสมคตาอคตมหาอิมังธรรมะสัมยังทกิตายเวยวอปราชิตาสังคันติอัตขวอปราเทวตาภควโตสันติเกยมังคตังอภาสีตตระพิกาวุสมาทหังสุจิตตังอัตโนุชุกมังสุสาระเทวเนตานิคเยตวอินทริยานิรักขังติปันติตาติอัตขวอปราเทวตาภควโตสันติเกยมังคตังอภาสีเชตวาขีรังเชตวาปะรีขังอินทขีรังโอหัดจามีชาติจารันติสุ ทาวิมลา,าสาักขุมาตาส,ตสุทันตาสุสูงนาคาติอัตโคอปาราเทวตาพระคาวตโตสันติเกมังคถังอภา,าสีเย,ยเกจติพุทธังสายนางคตาสีนะเตคมิสันติอปัยยะภูมิประหายะมานุสังทหังเทวากายาังปริภูรสันติติอัตโคพระขาวิิขุอมันเตศีเยปุเยนะพิกเวทัสสุโลกาทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตัทงทัศนายะพิคุสังคันใจเยปีเตพิกเวอาเหศง อาทิตตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะขวันตานังอิตาปรมายวะเทวตาสนิปฏิตาหิสุงเสยย่ถาปิไมยหังเอตระหิเยปิเตพิฆเวปวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะขวันตานังอิตาปรมายวะเทวตาสนิปฏิตาทวิสันติเสยย่ถาปิไมยหังเอตระหิอาจิคิสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิตตตา อิตายิสามิพิฆเวเทวกยายานังนามานิเทศิสามิพิฆเวเทวกยายานังนามานิตังสุนาราสาธุกังมนาสิกโรธาพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคติพิคุภคะวะตวปัจจโสสุงภคะวะเอตัะทะภูจัก สิโลกะมนุกกะสามิยถาภูมมาตัสสิตาเยสิตาคิริกขะพลังปะหิตตาสมาหิตาปูทูสีหาวัสลีนาโลมะหังสาวิสัมพุโนอุทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสติยัตวะวันิกาปิละวัตเวีตโตอมันตยิสถาสาวกีสัสนีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาธาพิขาโวเตจะอาตบรมกะรุสุตวะพุทธศาสนางเตสัมปะตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอาเปเกสตามัทถสงสหัสังอัตสัตติงสตังเอเกสหัสสานางอมนุส นามัทธาสงอภเปเกนันตามัธทธคุงทีสาสภาะพุทธะอหุงตันจัสพังอภิญญาเยาวกิต,ตวานะจักกุมมะตะโตมัตยิสัทธาสาวกาเกศสเาานีระเตเทวากายาภิกันต,ะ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 ตะาเตวิชานาถภิกาโวเยโวหังกิตายิสามิขิราหิอนุปุปัสโซสัตตาสหัสาสาวะยักข่าวภูม,มกิกะปิลวัตวาอิทิมันโตชิติมันโต,ว,ต,นตว,วนาบันโตยัสาสีนโนมธัฒมานาภิกามุง พิคูนางสมิติงวนางชาสาหัสสาหิมาวตาจักขานานาตะวันิโนอิติมันโตชติมันโตวันนวันโตยะสัตสีโนมุทัมนาภิกามุงพิคูนางสมิติงวนางสาตาขิราติสาหัสสายะขานานาตะวันิโนอิติมันโตชติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนมุทัมนาภิกามุงพิคูนางสมิติงวนางอิเจเตโสราสาหัสสายะขานานาตะวันนิโนอิติมันโต ชุติมันโตวนาวันโตยสัตสีนมุทมนาพิกามงพิคูลนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตายะขานานะต่อวันที่นยติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตสีนมุทมนาพิกามงพิคูลนางสมิติงวนังกุมพิโรราชคายิโกเวปุลสานิเวสนางปิญญานางสตาสหัสังยะขานังไปยิรุปปาสติกุมพิโรราชคายิโกโสปรคชสมิติงวนังปุริมันจ่าทสังราชาทารัตโถปาสาสติ คันทพานังอธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตตาปิตาสะภาหะวอินทนามามหะพลาอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสัตสีโนโมธามนาภิกกรรมุงิกุลังสมิติงวะนังทักขีนันจัที่สังราชาวิรุณนดหูตาภาสะสติคุ้มบันดนังอธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตตาปิตาสะภาหะวอินทนามามหะพลาอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสัตสีโนโมธามนาภิกกรรมุงิกุลังสมิติงวะนังปัจชีมันจัที่สังราชาวิรูปขูภาสะสตินะคะนังอธิปติมหาราชายสัตสีโส ภูวินทนามามหาภะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาบันโตยัสสสินุโมทธมนาภิกขามงพิภูนังสมิติงหันาอุตตารันจาริสังราชาภูวีโรตปัสสาสติยะขานอธิปติมหาราชายัสสิโสภูตาปิตัสสะพระภวอินทนามามหาภะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาบันโตยัสสสินุโมทธมนาภิกขามงพิภูนังสมิติงหันาปุริมาติสังทัตารัตโททักีเนนาวิรุณรหกโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตารังทิสังจตารูเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตละมานาอััสุวววณาปิลเ เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทนโนกมโามาติโทจะกิน,นุค,คันทุนิค,คันทุจัปานาโทโอปามัญโยจัเทวสุโตจามาตาลิจิตตาเสโนจัคันทพูนารูราชาชะโนสะพูอาคูปัญจสิขโขเววูเจวตินพารูสุริยาวัชาสาเอเตจันเย,จา,ยจาราชาโนคันทพาสหาราชุพิโม,มทม,มานาพิกามุงพิโกนังสมิติงวนาอัฏฐคูนาภาษานา,นา,นา,านคาเวสาราชาสหัตัดชกา การะรัสตราอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทตรารฐาจาอาคูนาคายาส,สินโนอิราวันโนมหานาคูโสภคคัสมิติงวนางยีนะคะราชีสหัสหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธิจักขูเวิหายาสาติวนามัชาปตาจิตตราสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตานาคาราชานามาสิสุปันาโตเขมากะกะ เขมะมากาสิพุทธโทสันนาหิวจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันาสารนามะกลงสุพุทธังชิตาวชิรหัตเธนะ สมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวเสเตีที่มันโตยัสสินการะกัญชามหาพิสมะอสุราทานะเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราราโทนมุจิสหัสตันจัภริพุตานังสัพเพเวโรจนามกะสันหิตวะพระลิงสีนางราหุพัทมุปมปาขมุงสมโยฐานิภัทันตีพิขูนางจามิติงวะนางอาโปจเทวาปัทวีจัตตโชวายโยตถาคามูวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสหามีตากุรุณากยิกาอาคูเทวายสัสิโส ทัศเศตทัศธากายาสพีนานะต่วันนี้นยที่มันโตจิตมันโตวันนันวันโตยะศศิโนมุทมานาภิการมุงภิกขุนางสมิติงวันังเวนทูจัตเทวาสาลรีจะอาสมาจาทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขานิปุรักขิตาอาคูมันทวลาหกาวสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทัตโททัศเตทัศธากายาสพีนานะต่วันนี้หน่ยที่มันโตชุตมันโตวันนันวันโตยะศศิโนามุท อาทาคูสหภูเทวาชาลมาคิติขาริวะอริจกาจะโรชาจาอุม,มาปุพานิพาสีโนวรุณาสหาธรรมาจาัจุตาจาอเนชากาสุเรยารุจิราอากูอากูวาสาวะเนสีโนทัศเตทัศธากายาสเพนะนัตตะวัน,นิโนยทิทิมันโตชติมันโตวนามันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวังัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุดตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมนุปตุสิกธาถาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูทีวายาสัสสิโนทัศิเตทัศธากา,า,ายาสัพพนานัตตวนันิโนอิทิมันตชุติมตวันนาวันตูยัสสิโนมุทมานาพิกามูพิกุนังสมิติงวนานังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคณะสาสาหะอุตาตะไยะหาพามูขาอาคูทีวาว,วิจักขนาสถามตาหารักชามิสกาจายัสาสิ สติทัศเสตทัศธากายาสเพนานะตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตันาวันโตยาสัตสีโนโมทัมนาภิการมุภิกขูนางสมิติงว่านางเขมียาตุสิตายามากัทกาจายาสัตสีโนสมพิธกาลามาสเสาชุตินามาจะอาสวะนิมมานารติโนอาคูวัถาคูปรานิมิตาทัศเสตทัศธากายาสเพนานะตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตันาวันโตยาสัตสีโนโมทัมนาภิการมุงภิกขนางสมิติงว่านางสัตถิเตเทวานิกายาสเพนานะตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทถิถา มัคคีลังโอคาตินนมนาสะวังท่าขีมุคัตารังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุพัมมาปรมตโตจะปุตไยทิมโตสหังสหัสันนังกุมาโรติโสจะโสภาคัสมิติงวนังสหัสพัมมาโลกานังมหาพัมมาพิติทติโอปปนโนชุติมันโตพิสมากาโยยัสสิโสทัสเศษฐาอิสลาอาคูปเจกาสาวติโนเตสญจามัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพียภิกันเต สินเทเทเวสพรรมาเกมารเสนะอภิการ,รมีปัสกากนนาหัสามัญที่ยังเอาาทาคณหัตถพันธาราเคนาะมพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตถาโคจินางอิติทัตถามหา,โโหาสีนุกรณาหัสีนางอเปศยิปานินาตละมหาหัจจะสะรังกตะวานะเพระวังยะถาปาวุสโกโมีโคธนายันโตสวิตุโกโตธาโสปจุทา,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 าวติสังกุโตอสยังวเสตันจัสพังอภิญญายาวะกิตวานะจักภูมาตโตมันตยิสัทถาสาวกิศาสนาเตติ มารสาีนาภิกันตาเตวิชนาธาภิกขะโวเตจะอาตปะมะกะอาตปะมะกะรงสุตวาพุทธศาสสนังวีตาราเคีิปกามุเนสังโลมัมีอินชะยุงสเพวิชิตะสังฆาม,มาพยาธิสายสัสสีโนโมทันติสหภูเตหิตาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบวสวดมังคละสุตังอสิวนาจะพาลานังปัญตานันจัสวนาปูชาจะปูชะนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจักกตาปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตามังพาหุสัจจานจัสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปถานังปุตตะทาลัสสังฆะโหอนากลาจกรรมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมะจริยาจากกะ ยาตะการนันจะสังฆหัวนาวชานิกรรม,มานิเอตมังคลามุตตะมังอารติวิรติปาปามัชปานาจัญมโมอปามาโทจะทธรมเมสุเอตมังคลามุตตมังคารวจานิวาโตจากสันตุถิจะกตันยุตาเกเลนธรรมะสัวานังเอตมังคลามุตตมังขันติจัสวะจะตตาสัมมาน,านันจะ ทัศนังกาเลนะธรรมะสากัจชาอิตมังคลมุตตมังตาปูจาธรรมะจริยันจาอริยสจานะทัศนังนิพพานะสัจจิกิริยาจาอิตมังคลมุตตมังพุทธะโลกะธรรมีหิจิตตังยสานะกรรมปติอสกังวิรชัเขมังอิตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัฏฐะปราชิตาสัพพัฏฐะโสถิงคันติตันเตสังมังคละมุตตะมันติ สิบสองบรสวดรัตะนาปริจยางกินชีวิตตังอิท้าวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนางปณีตังนะโนสะมังอธิตถาคเตนะอิธรรมปีพุทเทรัตนางปณีตังอิเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุะยังวิราคังอามะตังปะณีตังยัทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสัมมติกินจิอิธรรมปีธรรมีรัตนางปณีตังอิเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุยมพุทธเศถทปริวันนะยีจิงสุ ในยีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิชาติิทมปีทำมีรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุเยปุกะลาอัฏฐสตังปัฏฐาปะัทสาจัตตาลีเอตานิยุกานิหนติเตทะคิเนยยาสุขตัดสาสาวกาเอเตสุทินานิมหัพราณิทมปีสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตามานะสาทันเหนะ นิกามิโนโคตะมะสาสะนำหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาลัทามุธานิพุติพุนชมานาอิธรมปีสังเกตัตังปณีตังอิเตนะสัเจนะสุวตโหตุชีนางปุรานังนาวังนันทีสัมภะวังวิรัตตะจิตตายาติเกปวิสสะภวสัมิงเตขีนะพีชา อวิรุณหิชนทานิพันติทีรายะยะถายัมปัติโพธมปีสังเครัตนงปณีตังอิตินะสตีนะสุวติโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหสวรรคัตตาหะวีชิตังสือโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตะทันตสาโปสานิจังสัญญาตจาริโนดีวเทโวนะคันทพนะมาโรสหพระมุนาชิตังอปะชิตังแกยิราตถาลูปัสสะจันตุโนสิบสี่บทสวดเกตเกตปุตตสูตร ภาษิมิตังเตนะพักขวตาชาณตาปัส,สตารหราหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสะเวนะมาปรมมะปรายะมาอิติกิรายะมาปาตากะสัมปทานาีนะมาตากาักะเหตุมาเนายะคาเหนะมาอาการะปริวิตากนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาพัพพรูปะ ตายะมาสมมโนโนุขารุยะธาตุมีหิอตตนาวะชาเนยยะธาอิมิธรรมากุสลาอิมิธรรมาสาวะชาอิมิธรรมาวิญญุขระหิตาอิมิธรรมาสัมมาตาสมาตินายอหิตายะทุกขายะสังวัตันติยะธาตุมีหิปชะเหยียธาญาธาตุมีหิอตตนาวะชาเนยยะธาอิมิธรรมากุสลาอิมิธรรมานวัชอิมิธรรมาวิญญูปะสัทถาอิมิธรรมาสัมมาตาสมาตินา ขิตายาสุขายาสังวัตันติอัฏาตุมีเหอุปาสามัมปัชชาวิวหะเรยยาถาติสิ้าบทสวดอุปาเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามาปมายุงชรูปานีต ah ัสสนติตานาเอตังพยังมรณีเป ah ิกามาโนปุญญานิกายราณิสุขาวหานิอ e ุปนิยต ah ิชีว ok ิตามะปมายังชรูปานีตัสสนติตานาเอตังพยังมรณีเปิกามาโนโลกามิสังภะชาเฮสันติเปิกขโยทกายีนสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสะเปตัสสะสุขายะหุนติ ยังชีวามาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมะจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสาเอสานิสังโสธรรมีสุจินเนนะทุกขติงคัจฉิธัมมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายะปสติอาธานิพินตติทุกขะเอสามะโควิสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขติยะธาปัญญายะปสติอาธานิพินตติทุกขะเอสามะโควิสุทิยาธ สัพเพธรรม,มาอนัตต,ติยธา,าปัญญายาปสติอัถานิปินต,ติทุกีเอสามะโควิสุทธิยาสิบประสวัตอปนักะชาดกอปนกันนกตฐานะมเมเกทุติยังอาหุตกิกายเอตะทัญญาญาเมทาวีตังคันเหยยะอปนักกลางภาุงเวสรารนังยันติปักพาตานิวานานีิจะอารามารุขเจตยานิมะ นุษสาพยะพยะตัชิตานตังคูสารนังขีมังนีตังสารนามุตตะมังนีตังสารนามะคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจะติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังคัโตจะตาลิยริยสัจานิสัมมัปปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขะสะจะอติกมังอริยันจะอัตถังคีกัางทุกขูปาสม,มะขามีนัง เอตังขู่สารนังเขมังเอตังสารนามุตตมงเอตังสารนามาคมัมมาสัพพะทุกขะพมุจจติสิบเจ็ดบทสวดพัดเทกระดัตคาถาอาตีตังนานะอาตีตังนานะวาคเมออยยะนะปะติกังเขอานาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาติีปะฮีนันตงังอาปัตตนจะนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็อันเป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันอยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมตงตฐาตถา,า,า,าวิปสัสสติอสังหีรังอสังคุป,ปังตังวิธามะนุพระรูหะเยก็บุคคลใดห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงนไม่คอนแคลในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนึ่งให้ผุโปร่งเถิดอาเชวาตก นาหิโนสังฆรันตีนามหาศีนีนามัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงหโรัตามะตันทิตังตังเวพเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยงการทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีสติหนึ่งเจริญด้วยประกัรฉะชนิ้แล สิบแปดป oh ุสวดพินหาปัจจวเวกะคณะปาทะชราธรรมโมมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณะนังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาปหินานาภาวูวินาภาวุเราจะละเว้นความเป็นต่างต่าคือเราจะต้องพัดพลาดจากของของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรมัศโคมหิกรมทายาโท กรมะโยนิกรมะพันธุกรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พิ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามีกัลยาณังวาปะากังวาตัสทายาธาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราจะต้องได้รับผลของการมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะวคีตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันคืน สิบเก้าบุสววเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปัตาจนิโสกาุนตูสิีปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตูสภพสัมปติชิติยาทานังทะทันตูสัทธายาสีลังรักขันตูสพพทาภาวนาพิรตาุนตูคาฉันตูเทวตาคาตาสเีพุทธาปรัปตาปเจกันนจะยังพลังอรรเดนจะเตชีนรักขังปนามิสัพพะโศ ยี่สิบบุสววเทวตาปฏิทานคา,าถาหันธรรมยังปฏิทานคา,าถาพระนามะเสะยาาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปคาเลโพธิคาเลตหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกรุนเตถาวิหารมันทะเลเถราจมัจญานาวากาจะพิกาวุสารามิกา,าทานาปะปติอุปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสป,ปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะ อันทะสัพพวาสังเสทชาตาอัฏฐวูปปาติการิยานิกัางธรรมววังปติจเตสเพปิทุกัสัการุณตุสังขยางถาตุจิรังสตังธรรมูธรรมัทราชจปุคะราสังโคโหตุสมคโควะอัฏฐยาเจหิตายาเจอามหีรักตุสัทธรมูสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปูเนยามะธรรมมอริยปักทิเต ยี่สิบบทสวดสภาาปฏิทานคาถาหันทามายังปฏิทานคาถายยพนามาสีปุญญสีทานิกัตสะยานัญญาณิกตานิมีขอวะทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้า,าได้ทำในบัดนี้เตสัญจาภากินโนโหนตุสัตตานันตป,ปะมานกายแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพระเจ้า,าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจาัยหังมาตาปิตาชะทะโย คือชนลาใไดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและพิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐามีจาปยาทิฏฐาวาอันเยมัชตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติดถันตีโลกัสหมิงเตภูมิมาจตุโยนิกาแลมีเวนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปเจากะจตุโอการาสังสารตาภาวะพระเวมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยป,ปฏิธานาม,มีสัตว์ลาได้ทราบการให้สนบุญข้าพเจ้าแล แล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเธอเยจีมังนับปชานันติก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้สนบุญข้าพเจ้านี้เทวาตีสังนิเวทยุงขอเทียบต่งหลายถึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น ไมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาหตุนาเพราะเหตุเกิออนโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัเพสตาสธาหุนตุขอสัตทั้งโวงจงอย่ามีเวรเอาเวลาสุขาชีวินโออยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมะปปะทันจ่าปป,าปนตูแลจงถึงทางอันเกษมเถิดเตเส,าาสาสาสิชัดตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทินด้วยอนุภาพแห่แงสัจจะอธิฐานนั้นภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระตนะใจด้วยกันสวดสัทายายมน สาธทายายบทส่วนมนพระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ขับ พระเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถ้ยเทพบเทวดาทั้งหลายปรดอนมุทนาในการสวดสัทธายมณลและธรรมะหล่านี้เมื่ออนุพงทนาแล้วปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไปรีพินาศโดยเวที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดประวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยนุาภาพแห่งพระปรตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศสัทธ์ทุกประการเทอ